สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนที่รักการทำสวนด้วยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Grow a Garden นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการปั๊ม น้ำผึ้งนะครับ ให้ตัน 99 เลยนะครับ ก่อนไปดูวิธีการทำก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ก็ ไอ้น้ำผึ้งตรงนี้เราต้องใช้ผลไม้ที่มันเป็น10 โลขึ้นไปนะครับ มันถึงจะกรองให้เป็นน้ำผึ้งให้เรานะครับ ถ้าเราใช้ไม่ถึงเนี่ย มันก็จะไม่กรองครับนี่อย่างนี้ เราต้องใช้2ผลนะครับแบบเนี้ย ซึ่ง1ชั่วโมงอ่ะ มันจะมีผึ้งออกไปตอมผลเรารอบนึงใช่ไหมครับ ซึ่งถ้ามันใช้2ผลแบบเนี้ย มันก็จะมีโอกาส น้อยที่เราจะแบบได้ น้ำผึ้งเยอะๆนะครับ วิธีแรกก็คือเราต้องเคลียร์ผลไม้ในเคลียร์ต้นไม้ที่มันแบบออกลูกเล็กๆนะครับ ในสวนเรา เราก็ปลูกแค่พืชที่มันออกผลใหญ่ๆนะครับ แบบ10โลขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่าง moon melon แล้วก็ moon mango ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นพืชที่ผมแนะนำนะ ก็จะเป็น นี่ครับต้นถั่วก็ได้นะครับ บางต้นมันก็แบบ ลูกใหญ่อยู่ แล้วก็ moon melon ครับ อีกต้นนึงก็จะเป็น moon mango ครับผม อันนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ แล้วก็ mango ธรรมดาก็ได้นะครับ เราอาจจะแบบปักสปริงเกอร์เข้าไปด้วยเพื่อให้มัน ออกผลที่ใหญ่ขึ้น นะครับผมหาสปริงเกอร์กัน สปริงเกอร์นี่ครับ พอเราเก็บเราก็นี่แล้วเราก็เก็บเคลียร์ เพื่อให้มันออกผลได้ใหญ่นะครับ แล้วก็ปักเพิ่มไปด้วย master ไม่เอา เอาเป็น basic กับอันนี้ละกันนะครับ ประมาณนี้ แค่นี้ก็จะมีโอกาสออกผลใหญ่เกิน10โลแล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่ปักมันก็มีโอกาสออกอยู่นะครับ เกิน10โลอะ แต่ถ้าเราปักมันก็จะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสัตว์เลี้ยงครับ ถ้าเราใส่สัตว์เลี้ยงที่มันมีคุณสมบัติที่จะช่วยให้ผลใหญ่ขึ้น อย่างเช่นน้องแมวครับ แต่ว่าน้องแมว นี่น้องแมว มูนแคท ถ้าน้องไปนอนใต้ต้นไม้เราเนี่ย ก็จะทำให้ต้นไม้ให้ผลออกใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการปั๊ม มันก็ไม่ใช่วิธีไม่เชิงวิธีการปั๊มหรอกครับ มันเป็นวิธีการทำให้ผล ถึง10โลให้มันแบบ ใช้ผลเดียวแล้วคุ้มครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้2ผล เดี๋ยวจะมาลองทำ ดอกไม้ยักษ์ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้กับดอกไม้หรือเปล่านะครับ สปริงเกอร์ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาลองทำดูสักหน่อยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ในตัวพี่มี ดอก pink แล้วก็ดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ดอก foxglove แล้วก็จะมีดอก อะไรไม่รู้อะอันเนี้ย <laughs> ปลูกไปแล้วครับ ซึ่งทานตะวันยังสุ่มไม่ได้ พยายามอยู่พยายามซื้อสุ่มอยู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ ต้อง วางสปริงเกอร์ก่อน master นะ master แล้วก็นี้ ด้วย ก็วางไปเลย ปึ๊ก แล้วก็วาง master ก็วางดอกไม้ วางห่างๆหน่อยเผื่อต้นใหญ่ <laughs> แล้วก็ ดอก pink เมื่อกี้พี่วางดอกอะไรไปแล้วนะ rose อ๋อนี่ pink โอเค เราก็ต้องเก็บอันนี้ด้วย เก็บดอกเก่า เก็บ โอ้ น่าจะต้นใหญ่อะเนี่ย <laughs> แล้วก็รดน้ำ water นี่รดน้ำ โตไวลูกโตไว ประมาณนี้ นี่ดอกโรส เอ้าคิดว่าต้นใหญ่ เห็นก้านออกมายังใหญ่เลย โอเค เดี๋ยวจะมารอดูผลกันนะครับ เดี๋ยวไปย้ายผลมูลเมลอนมาไว้ใกล้ด้วยดีกว่า ขอใช้อันนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็เก็บยังไม่ได้ เดี๋ยวเราก็เก็บอันนี้แล้วโอ้ยเราก็วางสปริงเกอร์ master ไปละ เก็บผลนี้เลยแล้วกัน เราก็รอครับ รอมันโต มันจะใหญ่ไหมอ่ะมันไม่มีวี่แววว่าจะใหญ่เลย โอเคครับ ผลประกอบการก็ประมาณนี้ครับ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มันก็แบบกลางๆ น้อยๆ อันนี้ดูนะครับ อันนี้ดอกกุหลาบ ที่ใช้ Sprinkler Master นะครับ อันนี้ ดอกกุหลาบที่ไม่ได้ใช้ แบบนี้ถือว่าใหญ่ไหมอ่ะ น่าจะใหญ่แล้วมั้งครับ กุหลาบ แต่ว่าอย่าไปใช้เลยดีกว่าครับ มันไม่คุ้ม โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม